พ่อค้าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครสําคัญและก็เป็น NPC หลักที่จะขายอาวุธให้กับตัวละครรีออนเอสคินดีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับหลังจากที่รีออนเนี่ยได้ถูกถีดเชื้อ ไวรัสพลาก,ก้าชนิดพิเศษไปในรูปแบบคล้ายๆกับแอชลีย์นะครับเหมือนกับว่ารีออนเนี่ยจะมีดวงตาที่เปลี่ยนไปเป็นสีแดงนะครับแล้วเหมือนกับเขาเนี่ยจะมีภาพหลอนอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งได้พบกับพ่อค้าหรือว่าเมอร์ชนส์ที่เข้ามาขายอาวุธให้กับเขานะครับหลังจากที่เขาเนี่ยแยกทางกับลุยนะครับโดยรีออนเนี่ยได้มีการพูดคุยกับพ่อค้าแล้วก็มีการซื้อขายอาวุธกันนะครับโดยเขาจะมีการพูดเปิดประโยคบอกว่าสวัสดีคนแปลกหน้านั่นเองซึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจ ในตัวเวอร์ชั่นต้นฉบับนะครับนั่นก็คือตัวพ่อค้าเนี่ยจะมีดวงตาสีแดงที่เหมือนกับชาวบ้านกาลาดอส ที่ติดเชื้อพลาก้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าพฤติกรรมของพ่อค้าเนี่ยจะมีความแตกต่างกับตัวของชาวบ้านทั่วไปตรงที่เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นแบบปกติเลยนะครับและเขาเนี่ยเหมือนจะมีความสามารถที่ต่อต้านกับตัวละครอย่างแซดเลยด้วยนะครับเพราะว่าแซดเล์เนี่ยจ้ควบคุมชาวบ้านผ่านการพูดคุยในจิตใจแล้วก็ในสมองนะครับที่มีการติดเชื้อพลาก้านี่นะครับ แล้วก็มีการควบคุมจิตใจภายในให้ชาวบ้านเนี่ยไปทําตามสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองซึ่งแตกต่างแล้วก็สวนทางกับสิ่งที่เมอร์แชสหรือว่าพ่อค้าทําอยู่นะครับนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถทําธุรกิจแล้วก็คบค้าสมาคมกับคนในหมู่บ้านได้และเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนสําคัญที่จะสามารถซื้อขายอาวุธแล้วก็นําอาวุธขนส่งมาที่ หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลท,ที่พูดมาหมายความว่ารีออนที่ติดเชื้อนะครับและพ่อค้าที่ติดเชื้อนะครับูเปรียบเสมือนกับคนในหมู่บ้านนะครับและทาให้พ่อค้าเนี่ยอาจจะขายสินค้าให้กับรีออนเนื่องจากเหตุผลนี้ก็เป็นได้นะครับแต่ที่มาที่ไปของพ่อค้าเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครการ์ตูนที่มีชื่อว่า เนปจูนแมนในการ์ตูนเรื่องคินิคุมแมนนะครับเนปจูนแมนเนี่ยจะเป็นตัวร้ายที่สวมผ้าคลุมแล้วก็จะมีการเปิดผ้าคลุมออกมาพร้อมกับหน้ากากาที่เต็มไปหมดนะครับพร้อมกับท่าโพสที่เหมือนกับพ่อค้าเลยนะครับแล้วก็เหมือนเนี่ยเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับพ่อค้าอยู่ตรงที่ว่าจะมีการใส่ผ้าคลุมนะครับแล้วก็สามารถขายของได้ทุกที่แล้วก็สามารถเปิดร้านได้ทุกที่ในสถานที่ต่างๆที่เขาต้องการที่จะไปขายนั่นเองนะครับซึ่งทําให้ตัวละครอย่างเนปจูนแมนถูกมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง ตัวละครพ่อค้าแล้วก็ปรากฏตัวในเกมเป็นชื่อภาคที่สีนั่นเองนะครับโดยนอกจากเขาจะเปิดร้านแล้วเขายังมีมาพร้อมกับแท่งไฟสีม่วงเลยครับที่จะวิบไปวาิ่มาและเหมือนกับจะเป็นแสงสว่างที่เหมือนจะไว้สําหรับป้องกันอะไรบางอย่างที่อยู่รอบตัวในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับเหมือนกับว่าไอ้เจ้าแท่งไฟสีม่วงนี้จะเป็นการขับไล่เหล่าพวกกาลาดอสหรือว่าเป็นการปกคลุมไม่ให้พวกกาลาดอสเห็นนะครับว่า การที่พ่อค้าจะมาขายอาวุธเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ได้รับการคัดเลือกเท่านั้นนะครับที่พ่อค้าจะทําการซื้อขายอาวุธได้เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งลีออนก็เป็นหนึ่งในทาร์กเก็ตหลักๆหรือว่าเป้าหมายหลักๆที่พ่อค้าต้องการนะครับเนื่องจากว่ารีออนเนี่ยก็ทําการหาเงินได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไปเก็บพวกสมบัติต่างๆตามแมปนั่นเองทำให้เราได้เห็นว่าพ่อค้าเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ต้องการเงินนะครับจากรีออนมากเป็นพิเศษเลยครับรวมไปถึงเนี่ย พ่อค้านะครับยังมีการขุดอุโมงค์ใต้ดินแล้วก็สร้างลิฟต์นะครับที่ทําให้ลรออนเนี่ยสามารถเข้าไปทดสอบในการยิงปืนได้ด้วยครับทำให้เราได้เห็นว่าธุรกิจของพ่อค้าที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทาให้เราได้เห็นว่าตัวของพ่อค้าเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมความสัมพันธ์กับตัวละครอย่างแซดเลอร์แลวก็คราวเซอร์ด้วยครับ เป็นไปนได้ว่าตัวของแซดเลอร์กับคราวเซเนกาจะทบค้าธุรกิจกับพ่อค้าคนนี้เหมือนกันทําให้เขาเนี่ยสามารถหยิบยุโทโธปกรณ์แล้วก็วุธต่างๆอย่างเช่นปืนกลหนักปืนคนให้กับตัวละคร ที่เป็นชาวบ้านแล้วก็ทหารที่อยู่ในเกาะได้ด้วยนะครับซึ่งสมมติท่าให้พ่อค้าเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ยกยุยทธปกรณ์ต่างๆมาให้กับหมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละครับและเป็นไปได้ว่าพ่อค้าเนี่ยเข้ามองหาแค่ธุรกิจหลักของเขาเท่านั้นนั่นคือการหาเงินครับทำให้เขาเนี่ยก็ขายทั้งฝ่ายของลีออนแล้วก็ขายฝ่ายของแซดเลอร์ไปด้วยนะครับทำให้เราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือแซดเลอร์ กับรีออนเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการคบค้าสมาคมกับพ่อค้าในรูปแบบเดียวกันนะครับคือพ่อค้าเขาจะขายแค่อาวุธเท่านั้นแหละครับเขาไม่สนใจว่าตัวของรีออนกับแซนเลอร์จะไปตีกันอย่างไรนั่นเองนะฮะโโเราพบกันอีกแล้วดุก๊กทำไมคุณถึงมาอยู่นี่ที่นี่ทำเงินได้น่ะสิ <c oughs> เหมือนกับว่าพ่อค้ากับดุ๊กเนี่ยจะรู้จักกันนะครับดุ๊กคือพ่อค้าที่อยู่ในเกมรอซิภาควิลเลจครับที่เขามีการเคยกล่าวถึงเพื่อนในอดีตของเขาว่าเหมือนจะมีเพื่อนที่มีคนที่ทาอาชีพเดียวกันกับเขานะครับแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกันที่จะวิฟไปวิฟมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวดุ๊กเองเนี่ยน่าจะมีความสามารถพิเศษที่ต่างออกไปจากพ่อค้าอยู่บางส่วนครับถึงแม้ว่าดุ๊กเนี่ยจะวิฟไปวิฟมาได้นะครับแต่ว่าทฤษฎีของพ่อค้าที่ปรากฏในตัวภาคที่4เนี่ย มันมีความน่าสนใจตรงที่พ่อค้าอาจจะมีการสร้างตัวตนที่มากกว่า1คนก็เป็นได้นะครับเนื่องจากว่าพ่อค้าที่สวมผ้าคุมแล้วก็ทําการปิดหน้าปิดตาหรือแค่ดวงตาเท่านั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่าการที่พ่อค้าอาจจะมีจํานวนมากกว่า1คนเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าในเวอร์ชั่นต้นฉบับเนี่ยพ่อค้าถึงแม้ว่าจะถูกยิงโดยรีออนแล้วก็สลบไปนะครับ พ่อค้าในเวอร์ชันตัวฉบับเนี่ยก็จะปรากฏต,ตัวมหอีกครั้งหนึ่งในสถานที่ต่อไปที่ได้เจอกับรีออนนั่นเองเป็นไปนได้ว่าทฤษฎีมีอยู่กันอยู่2อันครับนั่นคือพ่อค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บเพราะว่าติดเชื้อลาสพากัสนะครับแล้วก็แกล้งเนียนตายไปเลยในขณะเดียวกันอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาอาจจะมีการทําเป็นองค์กรน,นะครับที่ทําให้มีการซื้อขายอาวุธทั่วหมู่บ้านได้โดยจะใช้ลักษณะที่เป็นรูปแบบเดียวกันครับนั่นก็คือชายที่สวม ูดแล้วก็มีการขายคังอาวุธทําให้เขาเนี่ยสามารถปรากฏไปในทุกที่ของเกมรีซิวภาคที่4ได้เลยนั่นเองนะครับ um, wait, what can you อย่างไรก็ตามเนื้อเรื่องของภาครีเมคเนี่ยก็มีการอธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวละครแจ็คคราวเซอร์เนี่ยได้นำเงินทุนจากแซดเลอร์นะครับไปซื้อยุทธปรกรณ์ต่างๆแล้วก็ฐานป้องกันตนเองที่เกาะเกาะนี้และครับและทำให มีการสร้างกองทัพทหารขึ้นมามากมายครับเป็นไปได้ว่าการที่ในตัวเวอร์ชั่นรีเมคเนี่ยมีการอธิบายอย่างชัดเจนเป็นไปได้ว่าเขาต้องการที่จะนําเสนอว่าพ่อค้ากับตัวละครคลาวเซอร์เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวโยงแล้วก็มีความสัมพันธ์แต่ว่าเราจะยืนยันได้เลยว่าตัวละคร พ่อค้าที่อยู่ในเกมเรื่อภาพที่4รีเมคแล้วก็ตัวเวอร์ชันตัวฉบับเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับเนื่องจากว่ามีทฤษฎีอย่างลีออนที่ติดเชื้อลาสพลากัสไปนะครับเป็นไปได้ว่าลีออนเนี่ยเกิดเห็นภาพหลอนของพ่อค้าครับ และการที่เขาเนี่ยได้มีการซื้อวุฒต่างๆเนี่ยก็เป็นการที่รีออนเนี่ยอาจจะเพ้อไปเองแล้วก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็เห็นภาพหลอนของพ่อค้านะครับเนื่องจากว่าในตัวเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยในตัวเกมเซปเลตเวของเอดาบองนะครับเอดาบองเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครที่จะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องเสริมแล้วก็มาเจอกับ NPC อย่างเจ้าพ่อค้านะครับทำให้เราไม่ได้เห็นประโยคระหว่างเอดากับพ่อค้า พูดคุยกันเลยนั่นเองนะครับซึ่งสมมติทำให้ในตัวเวอร์ชันเซปเลตเวเนี่ยมีการยืนยันจริงๆแล้วนะครับว่าตัวของพ่อค้าเนี่ยมีตัวตนจริงๆครับเพราะว่าลีออนเนี่ยได้พบกับพ่อค้าแล้วก็มีการพูดคุยกันแบบเป็นตัวเป็นตนนะครับในขณะที่ตัวเอดาวองเนี่ยก็มีการยืนยันมาเลยว่าเหมือนจะมีการพูดคุยพบปะกันแล้วก็มีการพูดสนษณากันสั้นๆแต่ว่ามันเป็นการยืนยันการันตีได้ว่าคนที่ติดเชื้อลาสพลากัส ในรูปแบบที่มีความแตกต่างกันนะครับก็จะสามารถเจอพ่อค้าได้เหมือนกันหมายความว่าพ่อค้าเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับคนที่ติดเชื้อแล้วก็จะมีการค้าขายอาวุธที่เป็นตัวตนจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นการเกิดภาพหลอนตามทฤษฎีที่มีการเคยแชร์กันมานะครับว่าลีออนกับเอดาอาจจะเกิดภาพหลอนก็เป็นได้นะครับ Hey stranger. So what the shop You've picked quite the place set Stranger? you buy Stra So to do up And look what brought และนี่ก็เป็นในส่วนของตัวปริศนาทั้งหมดนะครับของตัวละครพ่อค้าที่อยู่ในเกมชื่อภาคที่4รีเมคครับแล้วก็ตัวเวอร์ชันต้นฉบับด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากและผมก็คิดว่ายังคงต้องไปหาคําตอบกันต่อไปว่าเขาเป็นใครกันแน่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆสามารถที่จะช่วยกันคอมเมนต์ได้นะครับว่าทฤษฎีต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีอะไรที่มันตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่ผิดพลาดไหมเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามไปแล้วก็นน Call course, right? what can I interest you in might want to take care of any leftover errands before going this way be ashamed to live the rest of your life wondering what if am i right?